สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมบูมโคบานะครับ ตอนนี้กำลัง มาหาจุดนะครับ ที่จะสร้างสตูดิโอนะครับ
สร้างสตูดิโอนะครับ
เข้ามาหาจุดที่สร้างสตูดิโอในป่านะครับ ตอนนี้คือแบบมันเป็นกลางป่ามากนะครับ แล้วก็ เป็นป่าที่ผมไม่เคยเข้ามาด้วยนะครับ เข้ามาแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะออกไปได้หรือเปล่า แต่ดูในป่าแห่งนี้ดูมันมีพวก เศษ อิฐปูนครับ เศษพวกผนังปูนพวกนี้ เศษสังกะสีก็มี งงที่ว่าสังกะสีกับอิฐปูนมันเข้ามาได้ยังไงนะครับ มันน่าจะในนี้น่าจะเป็นพวกบ้านคนมาก่อนหรือเปล่า แล้วเขาถูกย้ายออกไป น่าจะไม่แน่เพราะว่า ดูจากกองดิน เห็นดินมันตั้งเป็นกองกองผมคิดว่า น่าจะมีรถเอาดินมาทิ้งที่นี่มากกว่านะครับ แล้วตอนนี้ตรงนี้มันถูกปล่อยทิ้งร้างเป็นป่า ซึ่ง ข้างในนี้นะครับ มันก็แบบ ก็ไม่รกเท่าไหร่ เหมาะนะครับ เหมาะที่จะทำสตูดิโอ มันแบบสงบเงียบไม่มีอะไรรบกวนดีนะครับ ผมก็จะลองมาสร้างสตูดิโอที่นี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะสร้างได้หรือเปล่า ตรงนู้นมีร่องน้ำนะครับ มีพวกสังกะสีนะครับ มันก็พื้นที่ก็โอเคนะครับ แต่เมื่อกี้ ยุงเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็โดนยุงกัดหลายตัวแล้วครับ ถ้าจะสร้างสตูดิโอที่นี่นะครับ ต้องเอามุ้งมากางแล้วก็สร้าง
นี่ครับต้องเอามุ้งมากางแล้วก็สร้าง นะครับถึงจะสร้างสตูดิโอได้
นะครับ ถึงจะสร้างสตูดิโอได้ ไม่นานผมก็อาจจะได้ทำคลิป ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ แต่ตอนนี้แบบ กำลัง ตั้งต้นอยู่ว่าจะไปทำที่ไหนยังไงนะครับ สถานที่ตรงนี้มันก็โอเคนะครับ ก็เหมาะอยู่
ก็เหมาะอยู่
สวัสดีครับ ผมบูมโคบานะครับ ตอนนี้ผมหลงป่าแล้วครับ หาทางออกไม่ได้ เห็นว่ายุงกัดแก้ม โอ้ย ผมหาทางออกไม่ได้ครับ ตอนนี้ผมลืม คือแบบมันเหมือนกันมากเลยนะครับ โห หลงจนได้นะครับ เข้ามาดูสตูดิโอ เข้ามาดูหาจุดทำสตูดิโอนะครับ แต่ไปมาหลง เดี๋ยวทางออกอยู่ไหน เฮ้ย คุ้นๆ อ้าว อยู่แค่นี้เองเหรอ ตอนนี้เหมือนจะเห็นทางออกแล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนจะเห็นทางออก ลงไปตรงนี้เป็นแม่น้ำ โอ้โหยุงเยอะมากครับ ยุงกัดแขน โห โอเค ออกมาตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็จะเห็นทางออกแล้วนะครับ ก็ข้างล่างก็จะเป็นคูน้ำ เป็นคลองหรือเปล่า ก็จะประมาณนั้น เป็นทางที่ผมมานะครับ เดี๋ยวจะลงไป โอ้ นี่ครับ ก็จะเป็น ถ้าข้ามแม่น้ำนี้ไปก็เป็นทางออก ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ